สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็มานั่งทานข้าวในสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มานาทำคั่วกลิ้งไก่สับมาทานกับแตงกวานะคะ มานาไม่กล้าใส่เครื่องแกงเยอะนะ เพราะว่าอันนี้คือคนไทยที่อยู่ที่นี่เขาทำนะคะ แล้วเขาทำเผ็ดมากแบบ ถ้ามานาใส่เยอะกว่านี้นี่คือเราไม่ได้คุยกันแน่ เพราะว่าปากเจอนะคะ โอเค เดี๋ยวมานาขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพูดคุยกันค่ะ แหมนี่ขนาดใส่เครื่องแกงมาเยอะนี่มานายังต้องกินไปอ้าปากไปเลยนะคะ แต่ว่าอร่อยนะขอบอกไว้ก่อน วันนี้มานาอยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมถึงคำถามที่ว่า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยตอนที่เขาแก่ตัวไปมากๆแล้วเนี่ยชีวิตเขาจะลงเอยอย่างไรนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่ใช่แค่คุณผู้ชมที่ดูช่องของมานาถามนะ แต่เป็นคำถามที่พูดเลยว่าคนทั่วโลกเขาอยากรู้เหมือนกันค่ะ มานาก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมมีความสงสัยอย่างเดียวกันนะ คือก่อนที่จะไปพูดถึงว่าลงเอยยังไงเนี่ย มานาอยากจะขอแบ่งออกเป็นสอง สองอย่างกันสองกรณีก็คือพออายุเยอะมากขึ้นใช่ไหม อาการก็หนักขึ้นนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือพออายุมากขึ้นกลับกลายเป็นว่าอาการดีขึ้นประมาณนี้นะ เรามาเริ่มกันที่ นาร์ซิสซิสต์ ที่อาการหนักขึ้นตามอายุที่มากขึ้นตามไปด้วยนะคะ คือสาเหตุที่ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ยอาการหนักขึ้นเมื่อตอนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าหลายหลายๆปัจจัยนะ เริ่มตั้งแต่อย่างแรกเลยคือความสวยความหล่อลดลงค่ะ คือมันก็เป็นไปตามสังขารใช่ไหม ซึ่งคนปกติส่วนใหญ่ก็จะต้องทำใจใช่ไหมคะ ยอมรับว่าเออมันก็เป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ผมเริ่มหงอกฟันเริ่มร่วงหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่น่าพึงประสงค์ แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้น มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนก็ควรที่จะทำใจยอมรับความจริงใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนอยู่กับปัจจุบันอะไรประมาณนี้ พยายามมองแง่ดีนะนะว่า เออ ถึงแม้วันนี้ผมจะงอกแต่ก็ยังมีฟันครบหรืออะไรประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่จะจะหามุมมองกันนะคะ ทีนี้ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ถ้าเป็นคนที่หน้าตาดีหรือเป็นคนที่บางคนหน้าตาไม่ดีแต่ว่าแบบเหมือนเป็นคนที่หมกมุ่นในรูปลักษณ์ภายนอกอะว่าจะต้องหุ่นดีจะต้องดูอ่อนเยาว์จะต้องหน้าตาสวยหล่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาแบบหมกมุ่นอะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับภายนอกอะพออายุเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะรับไม่ได้อย่างแรงเลย ยิ่งยิ่งแก่ถึงขั้นที่แบบผมเริ่มหงอกฟันเริ่มร่วงอย่างที่มานาพูดนะคะเขาก็จะยิ่งรับไม่ได้เพราะมันเห็นชัดไงหรือว่าตีนกาเริ่มมาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแบบว่ามีรอยเหี่ยวย่นขึ้นบนใบหน้ามันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้แล้วมันเห็นได้ชัดเนี่ยเขาก็จะ รู้สึก อารมณ์เสีย รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกไม่พอใจกับตัวเอง จากอันนี้ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูเนี่ย มานาขอพูดก่อนว่า นาร์ซิสซิสต์ เขาไม่มีความสุข กับตัวเองนะคะ เขารับตัวเองไม่ได้เป็นทุนอยู่แล้วนะ ถึงได้เต็มไปด้วย เขาเรียกว่า core shame นะคะ ซึ่งมานาแปลเป็นภาษาไทยเอาเองนะว่าความรู้สึกอัปยศอดสู ถ้าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูมานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ในตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับ นาร์ซิสซิสต์ คือคนที่เกลียดตัวเองนะ จะได้เข้าใจ คือเขาเอาตั้งแต่สมัยยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่ะ เขาก็เกลียดตัวเองมากพออยู่แล้วนะ แล้วพอยิ่งอายุเยอะๆขึ้นน่ะ หน้าตารูปร่างยิ่งยิ่งแบบไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย เขายิ่งเกลียดยิ่งโกรธยิ่งรับตัวเองมากขึ้นไปอีกนะคะ แล้ว ผลที่ตามมาก็คือคนที่สมัยหนุ่มๆสาวๆเคยเคยได้รับเสบียงอารมณ์เชิงบวกอะจากจากผู้คนอะจากเพศตรงข้ามหรือว่าจากคนมีคนมาชอบมีคนมาปลื้มหรือว่าออกไปเดทบ่อยๆหรือว่า สามีหรือภรรยารักหลงอะไรประมาณนี้สมัยที่ยังอายุน้อยอยู่อะแล้วพออายุเยอะขึ้นน่ะ มันไม่มีตรงนี้แล้วไงหรือว่าได้รับอะไรที่แบบลดลงไปเยอะมากอะถ้าเทียบกับแต่ก่อนคือไม่มีคนมาคอยให้ความสนใจไม่มีคนมาคอยชื่นชมในแง่ของโรแมนติกอะไรอย่างนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มาชมว่าสวยหรือว่าหล่อมาปลื้มอะไรอีกแล้วเขาก็จะรู้สึกได้ยิ่งขึ้นไปอีกว่าเนี่ย เหมือน เสบียงอารมณ์ที่เคยได้อะในในเรื่องนี้ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วอะไม่มีใครอยากมองเขาไม่มีใครแบบว่ามาคอยปลื้มมาคอยชื่นชมมาคอยแอบชอบอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะยิ่ง โกรธเกลียดตัวเองอารมณ์ไม่ดีอะไรอย่างนี้มากขึ้นไปอีกนะ ต่อจากเรื่องความสวยความหล่อก็มาเรื่องของสังขารที่แย่ลงค่ะคือ เป็นธรรมดาเช่นกันนะที่พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย ส่วนต่างๆของร่างกายก็เริ่มที่จะ complain ใช่ไหมคะอย่างเช่นปวดเข่ามั่งปวดหลังมั่งหรือว่าเริ่มไปวินิจฉัยว่าเป็นโรคนู่นโรคนี่ก็ต้องรักษากันไปตามอาการตามสภาพของแต่ละคนใช่ไหมคะ นาร์ซิสซิสต์เนี่ยเขาเกลียดเรื่องนี้มากเลยนะว่าร่างกายของเขาเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ ที่เขาสามารถควบคุมได้คือ มานาพูดไว้ในหลายคลิปแล้วก็หลายครั้งแล้วก็สัญญาไว้หลายทีแล้วยังไม่ได้ทำนะคือว่าไว้วันหลังมานาจะมาพูดดีๆนะคะเรื่อง นาร์ซิสซิสต์ กับการควบคุมควบคุมนี่คือควบคุมทั้งตัวเองควบคุมคนอื่นควบคุมสถานการณ์เขามีความรู้สึกแบบ มี need อย่างมากอะที่จะต้องควบคุมทุกอย่างอะให้ให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการหรือที่ที่แบบว่า predict ได้อะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยคือเขาแบบหมกมุ่นมากที่จะต้องมีการควบคุมทีนี้พอร่างกายเริ่ม complain เริ่มมีโรคนั่นนี่เริ่มสั่งงานไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมคะหรือเริ่มมีปัญหาที่ต้องไปรักษาเขาก็จะหงุดหงิดโมโหอารมณ์เสียโกรธเกลียดตัวเองมากขึ้นไปอีกเพราะว่า ร่างกายของตัวเองเนี่ยตัวเองควบคุมไม่ได้แล้วคือสูญเสียการควบคุมนั่นเองนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ นาร์ซิสซิสต์ รับไม่ได้อย่างมากเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอาแค่ไม่ต้องแบบเจ็บป่วยอะเอาแค่ผมเริ่มหงอก มันมันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงว่าเราเริ่มอายุเยอะขึ้น นี่คือต่อจากนี้คือมีแต่มีแต่ขาลงแล้วประมาณเนี้ย หรือว่าอย่างที่บอกนะฟันเริ่มร่วง หรือว่าบางคนเริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะ อย่างถ้าเป็นผู้หญิงก็ประจำเดือนหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เหมือนเป็น เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าต่อจากนี้คือคุณเข้าวัยชราแล้วอะไรอย่างเงี้ย นาร์ซิสซิสต์ก็จะ รับไม่ได้อย่างแรงเลยนะ เวลาที่มีสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะก็คือถ้าเป็นคนที่ เป็นพ่อแม่แล้วแล้วเป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ย ถ้าลูก โตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาว คนที่เป็นพ่อแม่ที่เป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะ เหมือนกันนะ คือเป็นเหมือนเหมือนรับไม่ได้นะ เหมือนเพราะว่าการที่ลูกโตขึ้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าตัวเองแก่ลงแล้วนะคะ อย่างบางคนแบบ ลูกรับปริญญาอะไรเงี้ย หรือว่าลูกอายุอายุสิบแปดได้ใบขับขี่อะไรเงี้ย กับเรื่องที่เกี่ยวกับลูกที่มันเป็นเหมือน mile milestone อะ มันไปมันไปจี้ narcissist ว่าเนี่ยแปลว่าเธอได้แก่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้นะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นแม่กับลูกสาวเนี่ยจะโอ้โหหนักมากคือลูกสาวเริ่มมีประจำเดือน คือแปลว่าลูกกำลังโตเป็นสาว แล้วต่อจากนี้ลูกมีแต่ขาขึ้น คือมีแต่สวยขึ้น มีแต่หุ่นดีขึ้น มีรูปร่างเป็นผู้หญิงมากขึ้นใช่ไหม เริ่มจะต้องมีหนุ่มๆมาชอบมากขึ้น แล้วตัวเองนี่คือจะเข้าสู่วัยทองใช่ไหม มีแต่ลดลง แล้วก็เรื่องนี้ก็คือหมดไปใช่ไหมคะ เรื่อง ประจำเดือนคือเรื่องความสาวก็หมดไปอะไรอย่างนี้ ยิ่งไปกระทบกระเทือนจิตใจ narcissist มาก เพราะฉะนั้นถ้า narcissist ที่เป็นพ่อแม่คนไหนเนี่ย มีมี สัญญาณบ่งบอกถึงความชราที่มาจากลูกแบบเนี้ย พูดเลยว่าการทารุณลูกเนี่ยจะหนักขึ้นแบบทวีคูณหรือเยอะกว่านั้นน่ะ ประมาณนั้น เพราะเขาเอาความอารมณ์เสียของเขาในแง่ของรับไม่ได้ว่าตัวเองแก่ขึ้นน่ะไปลงกับลูกนะคะ เหตุผลข้อต่อมานะคะก็คือว่า พอ narcissist แก่ตัวมากขึ้นแล้วเนี่ย มักจะ ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว เออ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็จะมีลูกใช่ไหม หรือว่ามีคนในครอบครัวคนอื่น หรือว่ามีเพื่อนฝูงที่ทำงาน หรือว่ามีเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันมา หรือไปพบเจอตามที่ต่างๆอะไรอย่างนี้ คือมีคนห้อมล้อมอยู่ใช่ไหม แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย ด้วยความที่ narcissist เขาก็ทำพฤติกรรมที่ที่ไม่ดีใส่คนอื่นนะคะ มีพฤติกรรมมีคำพูดที่ไม่ดีใส่คนอื่น เวลาผ่านไปคนเขาก็เรียนรู้ค่ะว่า narcissist เป็นคนยังไง เขาก็รับไม่ได้ใช่ไหม พอรับไม่ได้คนเขาก็หนีหนีออกห่างใช่ไหมคะ แล้วก็เลิกคบไปเลยนะ หรือว่าถ้าเป็นญาติก็อาจจะตัดญาติไปเลยถ้าทำได้ หรือว่าอาจจะรักษาระยะห่างคือไม่มาฮีแฮะสุงสิงด้วยเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างนี้นะ ทำให้ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ย คนที่จะห้อมล้อม นาร์ซิสซิสต์ ก็มีน้อยลงจนถึงขั้นไม่มีเลย เลยทำให้ไปไปมีผลกระทบเรื่องการได้รับเสบียงอารมณ์อีกเช่นเคยนะคะ ก็คือจากที่เคยแบบ นาร์ซิสซิสต์ เคยมีคนพูดคุยได้หลายๆคน เคยได้อวดได้เบ่งได้กดขี่ใครเพื่อให้ได้เสบียงอารมณ์ทั้งเชิงบวกเชิงลบ พอถึงวันที่ จำนวนคนที่ห้อมล้อมตัวเองน้อยน้อยลงหรือว่าไม่มีเลยเนี่ย การได้รับเสบียงอารมณ์ก็ลดลงไปเยอะด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เขาหงุดหงิดโมโหอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้ อาการที่ที่ที่บอกว่าเป็นอาการของ นาร์ซิสซิสต์ พฤติกรรมทั้งหลายทั้งแหล่นี่คือหนักขึ้นเพราะเขาอารมณ์เสียเยอะขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็ นาร์ซิสซิสต์ ส่วนใหญ่เลย ถ้าถ้าว่าแก่ตัวไปแล้วไปแบบที่มานาพูดตะกี้นะ คือ คนที่จะมาแห่ห้อมหรือจะมาคบด้วยเนี่ยน้อยลงมากจนถึงไม่มีเลย หลายคนค่ะ นาร์ซิสซิสต์ หลายคนสุดท้ายตายอย่างคนตายอย่างโดดเดี่ยวนะคะ คือตายคนเดียวถูกทิ้งให้ตายอยู่คนเดียว เพราะว่า ทุกคนเขาเข็ดหมดแล้วอะนะ คือ เขาไม่กล้าเข้าใกล้อีกแล้ว เพราะว่าจะเวลาผ่านไปกี่ปีเขาก็เห็นว่า นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย นอกจากจะไม่ดีขึ้นแล้วอาการแย่ลงนะคะ มีพฤติกรรมแย่ลง มีคำพูดที่ร้ายแรงมากขึ้น มีการทำสิ่งต่างๆที่ทำร้ายคนอื่นหนักขึ้นเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเทรนด์มันไปแบบนี้อ่ะ สุดท้าย นาร์ซิสซิสต์ จะแก่ตายอย่างโดดเดี่ยวนะคะ ทีนี้ก็มี นาร์ซิสซิสต์ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งพูดเลยว่าเป็นส่วนน้อยมากนะ ที่พออายุเยอะขึ้นแล้วอาการเขาดีขึ้นค่ะ ที่อาการเขาดีขึ้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะ ไม่ใช่เหมือนแบบอยู่ดีๆก็แบบเออหายเองอาการดีขึ้นเองคิดได้เองไม่ใช่นะ คือ อันนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่นะ เพราะอย่างที่บอกนะมันเป็น นาร์ซิสซิสต์ ส่วนน้อยนะคะ แต่ว่ามานาเคยเห็น มาด้วยตัวเองนะคนหนึ่ง มานาก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะ อันนี้คือพูดให้รู้ว่านี่คือความคิดส่วนตัวของมานาที่มาจากประสบการณ์ที่มานาเห็นเองนะคะ ไม่ได้มาจากทฤษฎีหรือว่าผู้เชี่ยวชาญคนไหนพูดนะ เขาพูดว่าไม่ใช่เขาพูดว่า นาร์ซิสซิสต์ คนนี้ที่พออายุเยอะขึ้นแล้วอาการดีขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่า ช่วงช่วงตอนที่ยังหนุ่มอยู่อ่ะ ไม่ใช่หนุ่มแบบว่าสามสิบแต่คือแบบ สี่สิบห้า ห้าสิบอะไรช่วงเนี้ย คือช่วงที่ยังไม่แก่มากอ่ะ เขามี ปัญหากับคนในครอบครัวหนักมากๆ โดยเฉพาะกับภรรยา เพราะว่าทารุณกรรมภรรยาแบบว่า จนภรรยาทนไม่ไหวนะคะ สุดท้ายก็คือหย่ากันไป พอหย่ากันไปเนี่ย ก็เหมือนแยกครอบครัวกันใช่ไหม แต่ลูกเนี่ยเลือกที่จะไปอยู่กับทางแม่หมดเลย เพราะฉะนั้นก็คือ ตัวผู้ชายเนี่ยก็คือเหมือนหลุดออกไปอยู่คนเดียว แล้วลูกก็ไม่ยอมพูดด้วย เพราะว่าผ่านมาเป็นหลายๆปีที่ลูกโตมาเนี่ยเห็นมาตลอดว่าพ่อเนี่ยมีพฤติกรรมหรือว่าปฏิบัติตัวกับแม่แย่ขนาดไหน ลูกทุกคนก็เลยสุดท้ายไม่พูดด้วยกับพ่อนะคะ แล้วพ่อก็คือหย่าแล้วก็ออกไปออกไปอยู่ตัวคนเดียว ทีนี้ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ นาร์ซิสซิสต์ เนี่ย พูดถือพูดถึงโดยตัวทั่วไปแล้วเนี่ย นาร์ซิสซิสต์ จะอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าคุณผู้ชมลองนึกภาพนะ เวลาที่เราทำอะไรอยู่เงียบๆคนเดียวหรือเราไม่ทำอะไรนั่งเฉยๆคนเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ คือเราเริ่มคิดใช่ไหม สมองเราเริ่มคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ สมองเริ่ม นึกถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้วิเคราะห์เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่านึกถึงความทรงจำนึกถึงประสบการณ์นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆคือพอมันไม่มีอะไรทำอ่ะสมองเราไม่ไปจดจ่อกับกิจกรรมนั้นๆน่ะมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เลยที่สมองจะแล่นไปเรื่องอื่นใช่ไหมจะเริ่มคิดนู่นคิดนี่อย่างที่พูดนะ นาร์ซิสซิสต์ก็เหมือนกันแล้วเขามีเรื่องให้คิดเยอะด้วยแล้วเรื่องแต่ละเรื่องไม่ใช่เรื่องดีๆค่ะเรื่องที่ตัวเองน่ะทำไม่ดีกับใครไว้ทั้งหลายทั้งแหล่เขารู้ตัวนะมานาเคยพูดไว้ในคลิปนึงนะคะว่า นาร์ซิสซิสต์รู้ตัวนะเวลาที่เขาทำผิดเพราะฉะนั้น ความคิดเหล่านั้นเนี่ยจะโผล่ขึ้นมา เพราะฉะนั้น นาร์ซิสซิสต์หลายคนเลยพยายามทำตัวให้ยุ่งนะคะจะได้ไม่มาคิดฟุ้งซ่านถึงเรื่องพฤติกรรมแย่ๆของตัวเองแล้วก็รู้สึก เขาเรียกว่ารู้สึกคอเชมอะรู้สึกเอออัปยศอดสูอีกรอบทำไมฉันเป็นคนที่แย่ขนาดนี้ทำไมฉันถึงได้มีพฤติกรรมกับคนนั้นคนนี้ได้ขนาดนี้ทำไมฉันเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยเขาจะไม่พอใจในตัวเองเพราะฉะนั้นเขาเลยจะต้องเหมือนพยายามหากิจกรรมทำตัวเองให้ยุ่งจะได้สมองไม่ว่างมาคิดเรื่องนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ยถูกบังคับให้ไปอยู่คนเดียว แล้วไม่มีไม่มีใครหรือไม่มีอะไรที่คอยมามาเหมือน distract สมองของเขาอะเขาก็จะถูกบังคับให้นั่งจมอยู่กับความคิดของตัวเองทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่มีทางออกไม่มีทางหนีไม่มีกิจกรรมอื่นที่มาเบี่ยงเบนความสนใจใช่ไหม นาร์ซิสซิสต์ก็จะถูกบังคับให้นั่งมองและวิเคราะห์พฤติกรรมการกระทำของตัวเองและถ้ามันใช้เวลา มากพอเป็นแบบหลากหลายปีอ่ะห้าปีหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วมันก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ว่าเขาจะเห็นว่า เออ ที่ผ่านมาเราทำตัวไม่ดีจริงๆนะที่ผ่านมาเราทำร้ายคนนั้นคนนี้ไว้แบบนั้นแบบนี้นะเรารู้แล้วนะว่าทำไมเขาถึงไม่พูดกับเราเขาถึงเกลียดเราอย่างนั้นอย่างนี้ ก็มีความเป็นไปได้ว่าสุดท้ายแล้วพอผ่านกระบวนการนี้แล้วเขาจะคิดได้นะคะว่าตัวเองเป็นคนยังไงแล้วก็คิดที่จะหาทางปรับปรุงแก้ไขนะก็เลยทำให้ กลายเป็นว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยอาการเขาเบาลงไม่ได้บอกว่าหายสนิทนะคืออาการดีขึ้น แล้วก็มีความเป็นไปได้สองทางหลังจากนี้นะคะว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะกลับมาพูดคุยด้วย เหมือนเหมือนเมื่อก่อนไหมหรือว่าหรือว่ายังยังมีการติดต่ออยู่เพราะว่าเออไหนๆก็อาการดีขึ้นแล้วไม่ได้ทะเลาะกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เลยคุยกันได้หรือถ้าเกิดว่าครอบครัวนี้คือเข็ดขยาด แบบไม่เอาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปลงเอยแบบ นาร์ซิสซิสต์ แบบกลุ่มแรกที่มานาพูดนะคะว่าจะตายอย่างโดดเดี่ยวนะ แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกนะว่าครอบครัวแบบไม่ได้ไม่ได้ถือสาอะไรมากมายก็ยังยังมีการติดต่อกันอยู่ก็จะ ไม่ไม่ไปลงเอยว่าตายอย่างโดดเดี่ยวแล้วก็ไม่มีใครอยู่รอบข้างนะคะ ก็หวังว่าที่มาพูดมาในวันนี้จะช่วยตอบคำถามให้สำหรับคุณผู้ชมบางคนนะคะที่อาจจะสงสัยว่า นาร์ซิสซิสต์ที่คุณเห็นอยู่ทุกวันนี้ที่ทำตัวแย่ขนาดนี้ไม่ว่าจะใส่คุณหรือใส่ใครก็แล้วแต่สุดท้ายพอเขาแก่ไปแล้วเนี่ยเขาจะไปลงเอยแบบไหนนะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ